ดีที่สุด
ค่ะ
ก่อนจบนะครับผมขอฝากกลอนไว้เป็นกำลังใจแก่แม่ๆทุกคนที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบุคลากรในโรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้วก็ทุกๆพี่น้องทุกชมรมนะครับแม่รักลูกผูกจิตไม่คิดนาย
มอบทั้งกายยอมอุทิศไม่บินผัน
หลั่งน้ำนมให้กับลูกทุกๆวัน
ให้ลูกนั้นดูดกินด้วยยินดี
แม่เคยหวงพวงขันเมื่อท่านสาว
แต่ถึงคราวมีลูกถูกหน้าที่
เมื่อลูกร้องต้องประสงค์จำนงมี
ให้ลูกนี้ดูดกินจนลืมอายวันนี้สวัสดี
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอาจารย์หมอสมบูรณ์ค่ะเชิญบนหน้าเวทีเลยนะคะ
ครับ
ชมรมสายรักเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปลายปี 2546 เป็นดำริของอาจารย์สมบูรณ์ที่ถามดิฉันว่าวาสนาเป็นไปได้ไหมที่เราจะเกิดกลุ่มสนับสนุนแม่ในชุมชน ดิฉันบอกว่าจะลองดูค่ะอาจารย์จากวันนั้นจนวันนี้ 10 ปีผ่านมาเรามีถึง 14 ชมรม สิ่งที่จะนำเรียนแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับ บุคลากรสาธารณสุขทุกท่านนั่นก็คือว่า บุคคลเหล่านี้เขาพร้อมที่จะทำงานที่เป็นปัญหาของพื้นที่ของเขา จริงไหมคะ แล้วเขาพร้อมที่จะทำงานที่เป็นปัญหาสุขภาพ ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจริงไหมคะ หากโรงพยาบาลพระปกเกล้าประสานขอความร่วมมือระหว่างกัน แต่คนพวกนี้เงินซื้อไม่ได้ค่ะ ท่านต้องใช้หัวใจของท่านในการดูแลกลุ่มให้สู้กับการทำงานของแม่ ถามว่าคนทำงานของแม่เหนื่อยไหม ตอบได้เลยค่ะคนทำงานของแม่แค่มองหน้าก็รู้ใจ เพราะการที่จะรุกงานของแม่เข้าสู่ชุมชนไม่ง่ายเลย การที่เราจะขยายเครือข่ายในแต่ละพื้นที่ เราต้อง ลุกเข้าไปในป่า การที่เราลุกก่อนใครเราต้องเจอใบไม้ ต้นไม้ ขวากหนามใบหญ้ามาเกี่ยวเนื้อหนัง ให้รู้สึกไม่สบาย ผิวกายและก็ไม่สบายใจบ้างแต่บอกได้เลยค่ะว่า เมื่อเราถางทางสำเร็จแล้ว คนที่เดินตามหลังเรา จะได้เดินอย่างสบาย ขอตบมือให้กำลังใจเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 14 ชมรมเครือข่ายสายรักของโรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณท่านวิทยากรคนเก่งแล้วก็14ชมรมมากนะคะ